ละครฟื้นฟูศีลธรรมโลก เรื่อง ออด ออด ออด
อุทัยเกลี่ยแสงไล่ฟ้า พลิกตัวตื่นลืมตาแจ่มใส เห็นท้องทุ่งคุ้งน้ำแมกไม้ ขยับตัวกวัดไกว ชวนกันทักทายแสงสุรี เท้าได้น้อยก้าวตามพ่อ ลูกชี้ชวนพ่อสอนดูนั่นดูนี่ ทั้งทำงานเล่นสนทั้งโดนตี แต่ความท้อไม่เคยมี ไม่เคยมีเลยในใจ ของแฟครอบฟ้า แนวภูผาล้วนยังชัดใส ประสบการณ์นิทานโลก สุขโศกคลุกเคล้า แล้วกลับสุขสว่างที่กลางใจ คือพระพ่อผู้ยิ่งใหญ่ พระผู้คลี่ประสบการณ์มากมาย ออกปูล่าทั้งเดินชีวิตสว่าง สู่ชนทั้งหลาย ก้าวเดินก้าวไกล ก้าวเคียงคู่ไป กับแสงแห่งตะวัน ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 
ตอนหนังกลางแปลง
คืนนี้สองเรื่องควบ หนังดีไม่มีตัด ฉายรวดเดียวจบ รีบมากันนะครับพี่น้อง เสร็จจากภารกิจการ
เฮ้ยพวกเรา คืนนี้มีหนังเว้ยได้ดูหนังโต้รุ่งกันแล้วพวกเรา
เด็กๆนั้นเมื่อทำผิดอะไรมา เช่นหนีเรียน มีเรื่องชกต่อยกับเพื่อน แอบสูบบุหรี่ หรือขโมยสตังค์พ่อแม่ ในระยะสองสามครั้งแรกก็จะมีพิรุธ แต่ถ้าผู้ใหญ่จับไม่ได้ถึงสามครั้ง พิรุธจะหมด เพราะเคยชิน จนเห็นเป็นเรื่องธรรมดา ดังนั้น พ่อแม่ต้องพยายามเอาใจใส่ลูก หากมีอะไรผิดปกติ ก็จะสังเกตได้ตั้งแต่ครั้งแรกๆจะได้แก้ไขทันท่วงที ที่บ้านของผม แม่จะออกไปขายขนมตั้งแต่ตีสี่ตีห้า พ่อออกไปทำไร่ตั้งแต่อรุณรุ่ง ดังนั้น โอกาสที่จะได้พบกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาก็คือ เวลาอาหารมื้อเย็น
ออด พ่อบอกหลายครั้งแล้วนะว่าเวลาเราอาบน้ำอ่ะให้ค่อยๆตักน้ำแล้วราดบนตัวเราเบาๆดูสิน้ำเปียกเฉอะแฉะเต็มพื้นไปหมดเลยเลยที่ถูกตัวเราเนี่ยก็นิดเดียวเอง
ก็มันรีบนี่พี่น้อย จริง ๆ แล้วอ่ะ ผมอาบน้ำที่คลองมาแล้วด้วย นี่แค่มาล้างตัวเฉย
ที่คลองน่ะเขาเรียกว่าเล่นน้ำไม่ได้เรียกว่าอาบน้ำแล้วเนี่ยถ้าจะล้างตัวให้ค่อยๆราดน้ำแล้วก็ขัดขี้ไคลสะอาดใช้น้ำให้มันเป็นถ้าใช้ไม่เป็นก็ต้องไปเป็นขี้ข้าน้ำไปทั้งกระชาติเนื้อตัวเราก็ยังสกปรกเหมือนเดิมเอารีบๆอาบให้เสร็จจะได้ไปกินข้าว
ๆ ครับ
ประเพณีการกินข้าวมื้อเย็น จึงเป็นมนต์ขลังหรือวิถีทางอันศักดิ์สิทธิ์ประการหนึ่ง ที่ทำให้ลูกๆประพฤติตนอยู่กับร่องอยู่กับรอย
ไอออด
ออดออดออดไปดูหนังกัน
อ้าว สวัสดีครับลุงสิงห์ ป้าออน พี่สุ พี่น้อย
ไงนบจะไปดูหนังเหรอ กินข้าวไหมยัง มากินข้าวด้วยกันก่อน
กำลังหิวพอดีเลยครับ
มา
มากินกินเลยออด
อ่า
อ่ะนี่จ้ะ
ขอบคุณครับพี่น้อย
ออด แอบไปเล่นน้ำในคลองมาอีกแล้วใช่ไหม
พ่อรู้ได้ยังไงอ่ะ ไอ้นบเอ็งบอกพ่อเหรอ
ข้าก็เพิ่งมาถึงข้ามีเวลาตอนไหนบอกพ่อเองวะ
หรือว่าจะเป็นพลอยบัวขวัญพ่อชื่อพวกเขาเหรอ
เฮ้อ ก็ตาน้องมันแดงซะขนาดนั้น แล้วไหนจะยังชุดนักเรียนที่ตากอยู่ตรงนั้นอีก เปียกโชกซะ นี่คงจะแอบไปเล่นน้ำมาหลายชั่วโมงแล้วล่ะสิเนี่ย
งานที่สวนที่บ้านก็เยอะแยะนะ และไอ้คลองนั้นเคยสั่งห้ามแล้ว น้ำมันลึก ถ้าเกิดจมน้ำขึ้นมาแล้วใครจะช่วยทัน ไปหยิบไม้มาก่อนกินข้าว
พ่อ ตีวันหลังได้ไหมหนังจะฉายแล้ว
แล้วใครบอกว่าข้าใช้เองไปดูหนัง
นั้นพ่อตีแล้วให้ผมไปดูนะ ไปไปไอ้นบไปหาไม้เรียวกัน
อ้าว ข้าวก็ยังไม่ทันได้กิน แล้วหนังจะได้ดูไหมเนี่ย
เออไปเถอะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาววัดเหนือตำบลบ้านบ่อ คืนนี้ทีมงานยาลมตาฤาษีขี่มอเตอร์ไซค์ลืมใส่หมวกกันน็อกมีโอกาสย้อนรอยถอยหลังมาพบกับพ่อแม่พี่น้องที่วัดเหนือคืนนี้ครับเชิญเลยนะครับเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของที่นั่งที่ท่านมาถึงแล้วนะครับ ก็เข้ามารับชมภาพยนตร์ผ่าน เสร็จจากภารกิจการงานทางบ้าน อาบน้ำอาบท่าทานข้าวทานปลาจูงมือบุตรจูงมือหลานประสานมือแฟนเกี่ยวแขนคนรักเดินทางมาที่วัดเหนือของเราแห่งนี้เพื่อชมภาพยนตร์ที่เราจัดนำมาเสนอฉายเพื่อความบันเทิงกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
นี่ออด ถ้าเองอยากไปดูหนัง พรุ่งนี้ตีสี่ครึ่งเองต้องช่วยแม่เอาขนมไปส่งที่ตลาด แล้วกลับมาให้ทันหกโมงเช้า ไปช่วยข้าในสวน แล้วพอแปดโมงเนี่ย ไปให้อาหารหมูกับไก่ ทำเสร็จแล้วค่อยได้กินข้าว แล้วข้าก็จะให้เองไปดูหนัง
สบายมากครับพ่อผมทำเป็นประจำอยู่แล้วเฮ้ยไอ้นบรีบกินเร็ว
<coughs> ข้าวเนี่ยค่อยๆตักเข้าปาก แล้วเวลาตักข้าวเนี่ยให้ตักพอดีคำ และเม็ดข้าวที่ขึ้นอยู่ขอบจานเนี่ยนะให้ใช้ช้อนค่อยๆเกลี่ยลงจานมา แล้วไม่ต้องรีบนะลูกเดี๋ยวก็ได้ติดคอกันพอดี เอาออดตักกับข้าวให้เพื่อนด้วย
อันนี้ไข่ต้ม
ขอบคุณครับ
เฮ้ยไอ้นบ ไข่ต้มใครเขาทำกันอย่างนั้นวะ มาเดี๋ยวข้าจะสอน นี่นะ ค่อยๆเอาช้อนเนี่ยเจาะกลางไข่ ถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยก็เอาช้อนเคาะๆหน่อย แล้วก็เจาะกลางไข่ อย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆควักไข่ออกมา แล้วก็เก็บเปลือกไว้ อ่ะรีบกินแล้วสิ
ไอออดทำไมบ้านเองไม่ปอกไข่มาตั้งแต่ในครัววะ
เอ้าก็พ่อข้าจะสอนให้ใช้ประโยชน์จากเปลือกไข่นี่แหละ แทนที่จะทิ้งลงถังขยะเฉยๆก็เอามาปอกตรงนี้ เพื่อให้เป็นที่ทิ้งเศษอาหารของแต่ละคนแล้วก็เอามาประกบกันแบบนี้ อืม
กินกิน อืม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวกินเสร็จอ่ะ เอาจานเอาชามไปล้างแล้วก็ จะไปดูหนังก็ไปได้
ครับ
เข้ามาจับจองเป็นเจ้าของที่นั่งที่ท่านมาถึงแล้วนะครับ
อืม
ขอบคุณครับพี่น้อย
เข้ามารับชมภาพยนตร์
ออดข้าว่าล้างของพวกนี้จนหมดอดดูตัวอย่างหนังแน่เลยว่ะ
เออข้าก็ว่างั้นว่ะ อืมเดี๋ยวค่อยกลับมาร้านแล้วกันไป
ยาลมตะลือสีขี่มอเตอร์ไซค์ลืมใส่หมวกกันน็อกภูมิใจเสนอ
แม่นาค พระโขนง
ไอ้ที่จอดตรงนั้นเลยจอดจอดจอด นั่นนั่นนั่นเมียเขานั่งคอยที่หัวสะพานนั่นไง
อ้าวกูไม่เห็นมีใครสักคน
เฮ้ย จอดเถอะนะจอดตรงนี้ละเอาละเอาละเอา
อุ้ย ตายแล้วอุ้ย อ๋อเกิดอะไรขึ้นนะนาค เออจะตำน้ำพริกให้พี่กินนะจ๊ะ พอดีมะนาวตกลงไปที่ถุน เดี๋ยวนาคจะเก็บเอง อ๋อจ้าจ้าจ้าเออเออเออ เอออืม อ่า เฮ้ย เฮ้ย นาค อะไรจ้าพี่มาก เมื่อกี้มันมะนาวมันหล่นลงไปแล้ว นาคเก็บยังไงเหรอ นาค เออก็เมื่อกี้เนี่ยฉันเอาไม้เขี่ยมันขึ้นมาเอง อ๋อไม้เหรอเฮ้ยตาฝาดเห็นเป็นมือไปได้คงจะเป็นเพราะไอ้เหล้าขวดนี้นี่เอง น้องนาค ข้าปวดท้องเยี่ยวมากขอลงไปเยี่ยวข้างล่างหน่อยนะ ได้จ้า พี่มากขา ออกมาหาเมียเถอะพี่ อย่าจ้ะนะเอาเอาเอาเฮ้ย พี่มากจ๋านางเจ็บเหลือเกินนางเจ็บช่วยเมียด้วย วิญญาณของนางนาค ก็ถูกจับลงใส่ในหม้อ โดยหมอผีผู้มีอาคมเก่งกล้า โดยมีผัวและเพื่อนๆยืนดูอยู่ด้วยความอาลัย
ครับภาพยนตร์อวสานก็คืนนี้รับใช้พ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้นะครับ
กราบขอบพระคุณพี่น้องที่ได้ให้เกียรติมาชมภาพยนตร์
ไอ้นบเร็วๆสิวะ
เออเออเออ
ไอ้นบมาเร็วๆเดี๋ยวพ่อข้าก็ตื่นก่อนหรอก ไอ้นบ งั้นข้าไปก่อนนะเว้ย
เออเอ็งไปก่อนเถอะ
จัดจัดดีๆเลย ครบยังเนี่ยครบยัง เอาลงมาหมดยัง
หมดแล้วจ้ะแม่
หมดแล้วนะ
ไปก่อนนะแม่
จ้ะ
โอ้ย
เป็นไงหนังสนุกไหมลูก
สนุกมากเลยแม่น่ากลัวด้วย เมื่อคืนน่ะเป็นหนังเรื่องแม่นาคพระโขนง
แล้วนี่ได้หลับได้นอนหรือยัง
จะได้ไปนอนตอนไหนละจ๊ะแม่ก็น้องเพิ่งกลับมาเนี่ยจ้ะ
อ้าวลูกแล้วจะไหวเหรอ
ผมแข็งแรงอยู่แล้วไม่หลับหรอกสบายมากผมสู้ตาย
ดูท่าน้องจะชอบดูหนังเข้าเส้นเลือดเลยนะเนี่ย
ต่อให้พ่อใช้งานหนักแค่ไหนผมก็ยอมไม่มีหลับอยู่แล้วไปเถอะครับ
ถวายก็ไปไป ไปลูก
ไป
ไป ของเอามาหมดแล้วนะ
ไปจ้ะแม่ ไป
ออด
ครับพ่อ
ทำอะไรอยู่
ขุดดินครับพ่อ
นี่นี่หันมาดิ สวนอยู่ตรงนี้เหรอ อยู่โน่น รีบไปทำให้เสร็จได้ได้กลับบ้านไปเอาข้าวให้หมูให้ไก่กิน
สบายมากพ่อ
สบายมาก
ออดออดมากินข้าว ออดเร็วๆมากินข้าว
มาครับมาแล้วครับ
ล้างเท้าให้สะอาดด้วยนะออด มาเร็วมาเร็ว ข้าวเย็นหมดแล้วเนี่ย
ไม่มีไข่เจียวเหรอพี่น้อย
จะมีไข่เจียวได้ยังไงล่ะ กระทะหายไปไหนก็ไม่รู้นะสิ แล้วนี่พี่ต้องมาล้างถ้วยล้างชามให้ออดอีกเนี่ย ทำไมน้องไม่ล้างให้เสร็จก่อนออกไปดูหนังล่ะ แล้ววางทิ้งไว้หลังบ้านแบบนั้นน่ะเศษอาหารกอดติดเต็มถ้วยเต็มชามไปหมดแล้วกว่าพี่จะล้างออกได้ แล้วนี่กระทะก็มาหายอีก ถ้าพ่อรู้นะ ออดโดนตีแน่
ผีกระทะเอาไปแน่ๆเลย
ๆหึ ออดว่าไงนะ
ผมว่าผีกระทะเอาไปแน่ๆเลย
อืม ผีกระทะ ผีกระทะมันมีด้วยเหรอออด
มีสิขนาดผีบ้านผีเรือนยังมีเลย
อืม รีบๆกินข้าวไป ผีกระทะอ๋อ เอ้า ออด ตื่นได้แล้ว พี่ไปเตรียมปิ่นโตข้าวจะเอาไปให้พ่อที่ไร่แป๊บเดียวเดินใหม่ทีก็หลับซะแล้ว นี่สายแล้วนะออด รีบลงไร่ไปหาพ่อแล้วเดี๋ยวพ่อจะหิว ออด
ครับครับ
กินข้าวให้มันดีๆสิออด อ่ะ อย่าลืมเอาไปพ่อที่ไร่ด้วยนะ
ครับผม
อืม
อืม
เอ๊ะน้อยกระทะมันหายไปไหนอ่ะพี่ว่าจะช่วยทำกับข้าวสักหน่อยอ่ะ
ผีกระทะมาเอาไปนะจ๊ะพี่สุ
ผีกระทะ มีด้วยเหรอผีกระทะ
ก็ น้องออดเขาบอกว่าผีกระทะมาเอาไปนะจ๊ะ ก็เมื่อคืนน่ะน้องออดเขาวางถ้วยจานชามทิ้งไว้ที่นอกบ้านไม่ได้ล้างพอตอนเช้าน้อยก็เลยไปล้างแทนน้อง แต่ว่ากระทะก็ไม่อยู่แล้วนะจ๊ะ น้องออดเขาบอกว่า ผีกระทะมาเอาไปอ่ะ
ผีกระทะเหรอ
โดนพ่อตีแน่ๆเจ้าออดเอ้ย
แข็งแรงแข็งแรงอย่างผมนี่นอนแป๊บเดียวตื่นขึ้นมาก็สดชื่น ทำงานในสวนช่วยพ่อตอนบ่ายได้อีกเหมือนเดิม แต่ถึงยังไง ผมก็ต้องหาจังหวะอัดพลังงาน เพื่อเตรียมภารกิจคืนนี้ต่อ
ยกจอบสูงๆลูกมันจะได้มีน้ำหนักทิ้งลงไปเออ
ออดออดออด ออดออด
อ้าวไอ้นบ
เร็วๆคืนนี้ต้องดูหนังตัวอย่างให้ครบทุกเรื่องเลยนะเว้ย
เออใช่ไปกัน
อ๋อเดี๋ยว จะไปไหนอ่ะ
ผมฝากพี่น้อยล้างจานหน่อยนะครับเดี๋ยวผมไปดูหนังตัวอย่างไม่ทันไปเร็วไอ้นบ
เอาเอาออด มีน้องกับเขาทั้งคนเนาะ ใช้งานไม่ได้ โอ้ย ลำบากอีกนะ จะมาพัดอะไรตอนนี้ ไปพัดตอนอื่นไม่ได้เหรอ อยู่ทำไมอะ ไปดีกว่า
ฮะมีอะไรเหรอ ข้าจะคุยกับเจ้าหน่อย ได้ข่าวว่าเจ้าเนี่ยมีวิทยายุทธที่สูงส่งมากไม่ใช่เหรอข้าอยากจะประลองกับเจ้า ได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นน่ะข้าไม่ขอรับผิดชอบนะได้อย่าคิดว่าตัวเองเก่งขนาดนั้นเลยนะเข้ามาเลยฟังเจ้า เฮ้ย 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 เฮ้ยหยุดเดี๋ยวเฮ้ยฟังเจ้า ข้าข้าข้าขอโทษ ต่อไปนี้ข้าข้าข้าจะไม่ไม่ท้าประลองกับเจ้าอีกแล้ว
โอ๊ยไม่หักแล้วครับพ่อ
พูดมาสิ ว่าผิดเพราะอะไร
พี่ป้าไม่ล้างถ้วยล้างชามและทำให้หม้อกับกระทะหายและยังหนีเที่ยวไปดูหนังครับ
ไอ้เรื่องเที่ยวเนี่ย เอาแค่หอมปากหอมคอก็พอ และคืนนี้จะไปอีกไหม
คืนนี้ไม่ไปแล้วก็ได้ครับ แต่ว่าพรุ่งนี้ขออีกวันนะครับ ต้องไปปิดงานครับมีแค่สี่วันไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมาอีกครับ
ถ้าคืนพรุ่งนี้เองจะไปปิดงาน เองต้องไปหาหม้อกับกระทะให้เจอก่อน
พ่อแต่ว่าผีมันเอากระทะกับหม้อไปนะ
รู้ได้ยังไงว่าเป็นผีเอาไป ใครอาจจะขโมยไปก็ได้ เป็นเพราะว่าเองไม่รีบล้างรีบเก็บของก็เลยหาย ถ้าของหาย ก็ต้องหาให้เจอ ไปเลย ไปช่วยกันหา
อบายมุขหกทางแห่งความเสื่อม ทางแห่งความพินาศทำให้เสื่อมจากคุณธรรม เสื่อมจากคุณความดี และเสื่อมจากปัญญา มีหกประการที่ต้องเว้น หนึ่งชอบสุราเป็นอาจิน ไม่ชอบกินข้าวปลาเป็นอาหาร สองชอบเที่ยวยามวิกาล ไม่รักบ้านรักลูกรักภรรยาตน สามชอบเที่ยวดูการละเล่นไม่ละเว้นบาร์คลับละครโขน สี่ชอบคบคนชั่วมั่วกับโจร ย่อมไม่พ้นอาญาตราแผ่นดิน ห้าชอบเล่นม้ากีฬาบัตร สารพัดถั่วไพ่ไฮโลสิ้น หกชอบเกียจคร้านการทำกิน มีทั้งสิ้นหกอย่างนี้ไม่ดีเลย
พ่อคือแบบเรียนเล่มใหญ่เปิดออกอ่าน ทุกหน้า ทุกหน้าเปี่ยมประสบการณ์มากมาย เรื่องของคุ้งควายของน้ำตำนานป่าและหมู่ต้นไม้ เรื่องของแมลงท้องฟ้า ทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ เพื่อพาชีวิตปลอดภัย สดใส เยี่ยงนักสู้เกรียงไกร ผู้พร้อมสู้ พร้อมเป็นความปลอดภัย เป็นแบบเรียนเล่มใหญ่ให้โลกเรียนรู้ พ่อคือบทฝึก เปิดจิตสำนึกให้ลูกฝึกฝน รำสั่ง รำสอนย้ำรำลึกฝึกตนจนเข้มข้น พร้อมยอมโลกให้สดใส เป็นโลกใบใหม่ให้กับหมู่ชน พ่อคือตัวอย่างให้ลูกมองเห็น ให้ทำเป็น ให้ทำได้กตัญญูอดทน วินัย รักพ่อผู้ยิ่งใหญ่ ลูกน้อมกายใจ กราบไหว้แทบเท้าบูชา